สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ กาแฟ G7 เอสเปรสโซ่ ขนาดแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีผงกาแฟ G7 กาแฟเวียดนามนะครับ นมข้นหวาน นมข้นจืด น้ำร้อนแล้วก็น้ำแข็งนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ ผงกาแฟ G7 สองซองนะครับ เป็นกาแฟบดละเอียดนะครับ กาแฟชื่อดังของเวียดนามนะครับ คราวนี้ก็น้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร โอ้กลิ่นหอมเหลือเกินนะครับ กาแฟ G7 นะครับ เป็นกาแฟชื่อดังของเวียดนามนะครับ ฉายาสตาร์บัคแห่งเวียดนามนะครับ ผลิตโดยบริษัทจุงเหวียนนะครับ นมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร คนนี้เข้ากันนะครับ นมข้นจืด ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ กาแฟ G7 คนเวียดนามอ่านว่านะครับ เลอใบ เลอก็แปลว่า G ใบก็แปลว่า เซเว่น G เซเว่น Coffee คนเวียดนามอ่านว่า กาแฟเกอใบ คราวนี้ก็น้ำแข็งนะครับน้ำแข็งขนาดแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ ราคาขายแก้วนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทนะครับ ชงง่ายเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ ชงง่ายๆตามสไตล์สถานี รีวิวนะครับ กาแฟ G bảy หรือกาแฟ จีเซเว่น นะครับ หอมน่าทานเหลือเกินนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ